ท้องฟ้าทำไมสวยอ่ะทำไมดอกไม้นี่มันสวยหรือเป็นต้นหญ้าทำไมมันสวยแล้วก็กลายเป็นว่าเอ้ย งั้นเราก็มีติ้งไอเดียแล้วแหละว่า อรยาคิดว่า บางวันอรยาก็ไม่มีค่ะแต่อรยาก็มีความรู้สึกว่าในช่องดำอะค่ะเรายังเล่นได้ทำได้เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะคะ มันมีอยู่รอบตัวเราอะค่ะคลิปอะค่ะแต่ว่าถ้าคลิปที่จะพูดเยอะๆนะคะหรือว่าออกมาไลฟ์สดเนี่ยอรยาก็ยังไม่เคยทำโอไว้นะคะสำหรับเวลาที่เราไม่มีเวลาแล้วก็เอามาโพสต์ทีหลังได้นะคะอันนี้เป็นเทคนิคนะคะหรือว่าเพื่อนๆอยู่ในเมืองก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอะค่ะก็ไปตั้งกล้องนะคะถ่ายรูปอัดวิดีโอนะคะไม่รู้ว่ามันจะมีรายได้จริงๆหรือเปล่านะคะอรยาก็ยังงงกับพี่มาร์คอยู่นะคะว่าได้จริงหรือเปล่าแต่ว่า ในดาวเนี่ยถามว่า US ขึ้นแล้วของเรานะคะหรือเพื่อนๆที่ พูดเก่งๆนะคะเป็นกูรูได้นะคะกล้าพูดนะคะหรือว่ามีคิดไอเดียใหม่ๆแปลกๆก็จะเป็นชลบุรีหนองใหญ่เนี่ยมันก็จะใกล้ธรรมชาติมากเลยแล้วก็ขี่มอไซค์ไปค่ะผ่านไปผ่านมาแล้วก็เอ้ยมันมีวิวที่เราแบบเฮ้ยมีความรู้สึกว่าตั้งค่ายอะไรให้อรยาบ้างแล้วก็จะคว้าเงินในอากาศได้หรือไม่นะคะก็มาติดตามกันต่อไปนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันได้นะคะเพื่อนๆมีท่านใดไหมคะที่คิดเหมือนอรยาว่าวันนี้ฉันจะไม่รู้เลยว่าฉันจะลงอะไรนะคะรูปอะไรแล้วก็คอนเทนต์อะไรนะคะลงไปนะคะหรือสิ่งหนึ่งที่มันแฝงอยู่ในตัวเราก็คือว่าเนื่องจากเราเป็นจปเนี่ยเราจะต้องไปถ่ายรูปนะคะว่าคลิปของใครจะปังนะคะไม่รู้ว่าพี่มาร์คชอบแนวไหนนะคะแต่ขอให้เราทำเพื่อนบางคนนะคะมีเพื่อนไม่ถึงพันแต่ว่าสามารถคลิปวิ่งนะคะหลักพันหลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนมันบอกไม่ได้นะปี2ปีนะคะช่องดังในระยะได้ประมาณ2ปีนะคะ2ปีกว่าๆก็ไม่ได้อะไรอะค่ะแต่ว่ามีเพื่อนส่งเป็นของขวัญให้อยู่แต่ว่าก็ไว้แตกต่างกันหน้างานมันก็จะเป็นวิวอีก feel นะคะพออรยาได้ย้ายมาทำงานแถวแถวหนองใหญ่เนี่ยนะคะ แถวชายรถไฟฟ้าบ้างหรือว่าห้างบ้างนะคะหรือการนำเสนอที่ต่างๆไปหรือว่าเรามีเวลานะคะก็ไปสถานที่ท่องเที่ยวนะคะหรือว่าแล้วก็ทำบ่อยๆเพื่อนจะได้จำเรานะคะแล้วเวลาเราลงคลิปไปเนี่ยเพื่อนเห็นเราก็มาทักเราแล้วก็เราเห็นเพื่อนแล้วก็ไปมีปฏิสัมพันธ์เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆก็เหมือนกันนะคะลองไปหาสไตล์ของตัวเองหรือว่า เราชอบอะไรอะค่ะอย่างถ้าบางคนชอบทำสวนชอบตื่นมาแต่เช้าทำนำเสนอเป็นแบบกูรูนะคะการแนะนำการให้ข้อคิดเห็นนะคะหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ถนัดนะคะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะสำเร็จไม่ได้เลยนะคะ ต้องมีความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ มีการดันกันนะคะตอนปี 2 ปีนะคะ ช่องดำในระยะได้ประมาณ 2 ปีนะคะ 2 ปีกว่าๆก็ไม่ได้อะไรอะค่ะ แต่ว่ามีเพื่อนส่งเป็นของขวัญให้อยู่ แต่ว่าก็จะทำมันนะคะอรยาถึงจะพูดแนะนำหรือว่าแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆขี่มอเตอร์ไซค์ไปอะค่ะ ก็ไปตั้งกล้องนะคะ ถ่ายรูปอัดวิดีโอขี่มอเตอร์ไซค์ไปอะค่ะ ก็ไปตั้งกล้องนะคะ ถ่ายรูปอัดวิดีโอทำบ่อยๆอะค่ะทำไปเรื่อยๆทำอะไรที่มันเป็นความถนัดของเราค่ะ อย่างอรยาก็ถนัดแบบนี้ อาจจะไม่ถูกใจ AI อาจจะถูกหรือสิ่งหนึ่งที่มันแฝงอยู่ในตัวเราก็คือว่าเนื่องจากเราเป็นจปเนี่ยเราจะต้องไปถ่ายรูปก็ยังไม่ได้รายได้อะไร แต่ว่าเราชอบนะคะ แล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเราเราชอบเสียงเพลงชอบ lip sync นะคะอย่างที่เคยบอกนะคะ แต่มันมีอีกหน้าที่ว่าเราจะลงคลิปยังไง เราจะไปแบบไหนไปลู่ทางไง หาตัวตนของเพื่อนๆให้เจออรยาคิดว่าบางวันอรยาก็ไม่มีค่ะ แต่อรยาก็มีความรู้สึกว่าในช่องดำอะค่ะ เรายังเล่นได้ทำได้เป็นแล้วก็ทำบ่อยๆเพื่อนจะได้จำเรานะคะ แล้วเวลาเราลงคลิปไปเนี่ยเพื่อนเห็นเราก็มาทักเราแล้วก็เราเห็นเพื่อนแล้วก็ไปมีปฏิสัมพันธ์เรื่อยๆนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอะค่ะ ก็ไปตั้งกล้องนะคะ ถ่ายรูปอัดวิดีโอก็ใช้เน็ตอยู่แล้วแล้วก็จากเน็ต ซึ่งที่เราใช้อยู่แล้วโพสต์อยู่แล้วเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นรายได้ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าว่างๆอาจจะมาทำนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้ไลฟ์สด แต่ก็อยากมาแลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนลองรับฟังดูนะคะว่าเป็นไอเดียนะคะวันนี้ไว้ด้วยนะคะ อาจจะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าอรยาก็มาลองเก็บชั่วโมงดูค่ะ ถ้าอรยาครบ 60,000 ชั่วโมงเมื่อไหร่นะคะอรยา ก็จะลองดูว่าเขาจะเปิดการจะทำมันนะคะอรยาถึงจะพูดแนะนำหรือว่าแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆนะคะว่าคลิปของใครจะปังนะคะ ไม่รู้ว่าพี่มาร์คชอบแนวไหนนะคะแต่ขอให้เราทำสวนทำนาทำไร่นะคะ ก็ ไลฟ์สไตล์ก็จะต่างกันก็ถ่ายตรงนั้นมานะคะ แต่อรยาเนี่ยหน้างานถ่ายไม่ได้เราจะทำยังไงล่ะ ก็มี moment ที่เราไปเที่ยวกับเพื่อนหรือการกินอาหารนะคะ หรือว่าเรากำลังทำอะไรนะคะ เราก็ถ่ายได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ เพราะช่องของเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยถ่ายอาหารที่เราจะกินนะคะ ก็ลงไปนะคะ ถ่ายวิวข้างทางเช้ามาเจออะไรบ้างนะคะอะไรแปลกๆหรือวันไหนที่หยุดชิวๆก็กันนะคะว่าเราจะลงคลิปอะไรดีถ้ามันมุกตันนะคะ ก็ถ้าเรามุกตันขึ้นมาเนี่ยเราก็บอกอย่างที่อรยาบอกเลยค่ะ หาตัวตนของเรานะคะโอไว้นะคะสำหรับเวลาที่เราไม่มีเวลาแล้วก็เอามาโพสต์ทีหลังได้นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยู่ในเมืองก็ในเมืองก็ท้าว่าคลิปของใครจะปังนะคะ ไม่รู้ว่าพี่มาร์คชอบแนวไหนนะคะ แต่ขอให้เราทำหรือสิ่งหนึ่งที่มันแฝงอยู่ในตัวเราก็คือว่า เนื่องจากเราเป็นจปเนี่ยเราจะต้องไปถ่ายรูปจะไม่เหมือนกันนะคะบางช่องก็จะเป็นโพสต์พวกท่องเที่ยวนะคะบางช่องก็พวกทานอาหารกินอาหารนะคะแล้วก็บางช่องก็ชอบ จะทำมันนะคะอรยาถึงจะพูดแนะนำหรือว่าแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆต่อให้คุณมียอดผู้ติดตามเป็นแสนนะคะคุณก็ยังอาจจะมียอดวิวแค่หลักสิบหลักร้อยนะคะแต่ถ้าเรามีปฏิสัมพันธ์ดีๆเนี่ยเพื่อถ่ายอาหารที่เราจะกินนะคะก็ลงไปนะคะถ่ายวิวข้างทางเช้ามาเจออะไรบ้างนะคะอะไรแปลกๆหรือวันไหนที่หยุดชิลๆก็ชลบุรีหนองใหญ่เนี่ยมันก็จะใกล้ธรรมชาติมากเลยแล้วก็ขี่มอไซค์ไปค่ะผ่านไปผ่านมาแล้วก็เอ้ยมันมีวิวที่เราแบบเฮ้ยมีความรู้สึกว่าเป็น เสียงเรานะคะแล้วก็เป็นคลิปที่เรา ทำเองกันนะคะว่าเราจะลงคลิปอะไรดีถ้ามันมุกตันนะคะก็ถ้าเรามุกตันขึ้นมาเนี่ยเราก็บอกอย่างที่อรยาบอกเลยค่ะหาตัวตนของเรานะคะพาเราไปดูธรรมชาตินะคะมีแคปชั่นคำคมนะคะข้อความที่คิดใจไม่ต้องซีเรียสค่ะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะยังไงเราก็ใช้เน็ตอยู่แล้วค่ะเราไม่ต้องซีเรียสค่ะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะยังไงเราก็ใช้เน็ตอยู่แล้วค่ะสวนทำนาทำไร่นะคะก็ ไลฟ์สไตล์ก็จะต่างกันก็ถ่ายตรงนั้นมานะคะแต่อรยาเนี่ยหน้างานถ่ายไม่ได้เราจะทำยังไงล่ะก็มีกันนะคะว่าเราจะลงคลิปอะไรดีถ้ามันมุกตันนะคะก็ถ้าเรามุกตันขึ้นมาเนี่ยเราก็บอกอย่างที่อรยาบอกเลยค่ะหาตัวตนของเรานะคะเป็นเสียงเรานะคะแล้วก็เป็นคลิปที่เรา ทำเองโอไว้นะคะสำหรับเวลาที่เราไม่มีเวลาแล้วก็เอามาโพสต์ทีหลังได้นะคะอันนี้เป็นเทคนิคนะคะหรือว่าเพื่อนๆอยู่ในเมืองก็ในเมืองก็นะคะว่าเพื่อนๆอยากอะไรอยากจะทำอะไรอะค่ะก็คือเราก็ลงเป็นสไตล์ของตัวเองอะค่ะอยากจะทำอะไรก็ลงไปนะคะเพราะว่ามันเป็นช่องของเรานะคะนำเสนอจะทำมันนะคะอรยาถึงจะพูดแนะนำหรือว่าแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆเพื่อนบางคนนะคะมีเพื่อนไม่ถึงพันแต่ว่าสามารถคลิปวิ่งนะคะหลักพันหลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนมันบอกไม่ได้นะจะทำมันนะคะอรยาถึงจะพูดแนะนำหรือว่าแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ EP ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ ทำบ่อยๆอะค่ะทำไปเรื่อยๆทำอะไรที่มัน เป็นความถนัดของเราค่ะอย่างอรยาก็ถนัดแบบนี้อาจจะไม่ถูกใจ AI อาจจะถูกว่าคลิปของใครจะปังนะคะไม่รู้ว่าพี่มาร์คชอบแนวไหนนะคะแต่ขอให้เราทำแตกต่างกันหน้างานมันก็จะเป็นวิวอีก feel นะคะพออรยาได้ย้ายมาทำงานแถวแถวหนองใหญ่เนี่ยนะคะ แถวกันนะคะว่าเราจะลงคลิปอะไรดีถ้ามันมุกตันนะคะก็ถ้าเรามุกตันขึ้นมาเนี่ยเราก็บอกอย่างที่อรยาบอกเลยค่ะหาตัวตนของเรานะคะนำเสนอเป็นแบบกูรูนะคะการแนะนำการให้ข้อคิดเห็นนะคะหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ถนัดนะคะ นะคะว่าเพื่อนๆอยากอะไรอยากจะทำอะไรอะค่ะก็คือเราก็ลงเป็นสไตล์ของตัวเองอะค่ะอยากจะทำอะไรก็ลงไปนะคะเพราะว่ามันเป็นช่องของเรานะคะนำเสนอของเรานะคะหรือเพื่อนๆที่ พูดเก่งๆนะคะเป็นกูรูได้นะคะกล้าพูดนะคะหรือว่ามีคิดไอเดียใหม่ๆแปลกๆก็จะเป็นรูปหน้างานนะคะแล้วก็จากการที่เราไปถ่ายรูปหน้างานบ่อยๆทำให้รู้สึกว่า เรามีความรู้สึกว่าเรามองแล้วว่าตรงนี้ก็สวยตรงนั้นก็สวยทุกมุมมันสวยเงินในอากาศเนี้ยมันจะสำเร็จไหมเนี่ย เราก็มารอดูกันในคลิปต่อๆไปนะคะคลิปนี้ก็จะมาพูดว่า ไลฟ์สไตล์หรือแลกเปลี่ยนโอไว้นะคะสำหรับเวลาที่เราไม่มีเวลาแล้วก็เอามาโพสต์ทีหลังได้นะคะอันนี้เป็นเทคนิคนะคะหรือว่าเพื่อนๆอยู่ในเมืองก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะยังไงเราก็ใช้เน็ตอยู่แล้วค่ะเพื่อนบางคนนะคะมีเพื่อนไม่ถึงพันแต่ว่าสามารถคลิปวิ่งนะคะหลักพันหลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนมันบอก